สวัสดีนะน้อง วันนี้มาพบกับช่อง
อะไร
วันนี้มาพ
ช่องกระโปรง
บกับช่องคลอด
ตาบวมนะ
ก็ตามติดชีวิตเด็กหอสองคน ไม่มีงานเนี่ยมาไม่มีตังค์แถมมีหนี้ด้วย <laughs> ไม่มีตังค์สักบาทเลยนะฮะโอ้ลำบากมาก ใครคิดที่จะมาทำงานต่างจังหวัดนี่ เราต้องอย่างแรกเลยเราต้องเตรียมตัวก่อน อย่างแรกคือ เตรียมเงินใช่ไหม
อยู่บ้านดีที่สุดอย่างแรก
<laughs> เชื่อกู
ร้องไห้อยากกลับบ้านมาก
ตอนนี้ก็ไม่รู้จะกินอะไรแล้ว ใช่ไหม
เศร้า
เศร้า สุดยอดครับ
กลับบ้านแล้วเธอ
ตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่6 พฤษภา 64เวลาตอนนี้ก็ เท่าไหร่นะ
2 ทุ่ม 44
เราก็กินข้าวกันแล้ว รู้สึกว่า พรุ่งนี้เราจะไม่มีข้าวกินกันแล้ว แม่จ๋าช่วยดูด้วยแม่จ๋า